สวัสดีจ้า สวัสดีตอนแลงๆ คือเก่าเนาะจ้า มื้อนี้ก็เข้าสวนคือเก่าเลยพี่น้อง มาปลูกข้าวโพดจ้ามื้อนี้ อันนี้ก็คือข้าวโพดข้าวเหนียวเนาะจ้า แปลงที่เฮาได้เฮ็ดไว้เนาะ เฮาเอาฝุ่นมารองไว้แล้วเนาะจ้า มื้อนี้เฮาก็จะมาปลูกกันเนาะจ้า อันนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบๆ สวนเฮาเนาะจ้า ยามมื้อแลงเนาะพี่น้อง ลงมาเฮ็ดยามกลางเว็นบ่ได้พี่น้อง แดดคักหลายจ้า เฮาก็เลยต้องลงมายามมื้อแลงเนาะจ้า เม็ดข้าวโพดที่เฮาสั่งก็มาแล้วเนาะจ้า เฮาก็จะมาปลูกกันเนาะจ้า อันนี้ก็เป็นหน้าตาเม็ดข้าวโพดของเฮาเนาะพี่น้อง นี่จ้า นี่เป็นแปลงปลูกของเฮาเนาะจ้า ที่เฮาเตรียมดินไว้เนาะ เฮาก็จะปลูกไปทีละหน่อยเนาะจ้า ปลูกทีเดียวพร้อมกันบ่ได้เนาะพี่น้อง เฮ็ดคนเดียวเนาะจ้า ต้องคอยเฮ็ดเนาะ เดี๋ยวเฮาสิพาลงไปเบิ่งสวนอ้อยเฮาเนาะจ้า ก่อนที่เฮาจะปลูกข้าวโพดเนาะจ้า อันนี้ก็เป็นบรรยากาศสวนเฮาเนาะพี่น้อง หลังจากที่ฝนหยุดเนาะจ้า จะเข้าหน้าหนาวแล้ว สวนอ้อยเฮากะเริ่มสิเป็นรูปเป็นร่างเนาะจ้า ดูดีขึ้นมาเนาะจ้า หลังจากที่น้ำมันท่วมไปหลายเดือนเนาะจ้า ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้ว อันนี้ก็เป็นบรรยากาศสวนอ้อยของเฮาเนาะพี่น้อง สวนอ้อยที่น้ำมันท่วมเนาะจ้า เฮาก็มาตัดไปคั่นบางส่วนเนาะจ้า ก็สิโล่งๆ เนาะพี่น้อง เนื่องจากว่าเฮาตัดไปคั่นเนาะจ้า เดี๋ยวเฮาสิปรับพื้นที่ใหม่เนาะจ้า ตรงนี้เฮาจะบ่ปลูกอ้อยแล้วเนาะพี่น้อง เฮาจะเฮ็ดนาข้าวเนาะจ้า ปีต่อไป แต่ว่าตอนนี้เฮาก็ยังใส่อ้อยอยู่เนาะพี่น้อง เสียดายเนาะจ้า ตอนแรกว่าจะไถถิ่มแล้วเนาะพี่น้อง แต่พอสางใบออก อ้อยมันก็ยังคือยังงามอยู่เนาะพี่น้อง แต่อาจจะบ่ลำใหญ่ บ่ลำยาวเนาะพี่น้อง แต่ก็ถือว่าโอเคเนาะจ้า หลังจาก เพราะว่าน้ำมันท่วมโดนเนาะพี่น้อง แล้วก็มันบ่ได้ใส่ปุ๋ย บ่ได้ใส่ฝุ่นเนาะจ้า แล้วมันก็เป็นตอซี่เนาะจ้า แต่เฮาก็ยังใส่มันได้เนาะพี่น้อง มันก็ลำก็บ่น้อยบ่ใหญ่เนาะจ้า สมกับที่บ่ได้ใส่ฝุ่น บ่ได้ใส่ปุ๋ยเนาะจ้า นี่ก็บ่น้อยเด้อ คอตากะ ก็โอเคอยู่เนาะจ้ะ เนาะ ก็บ่ถือว่าน้อยเนาะจ้ะ ก็จะมีลำน้อย อันนี้ก็คือลำน้อยเนาะจ้ะ น้อย แต่ลำใหญ่ก็มีอยู่เนาะจ้ะ ก็บ่ขี้ร้ายเนาะพี่น้อง สมกับที่บ่ได้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยเนาะจ้ะ ก็ถือว่าบ่ขี้ร้ายเนาะพี่น้อง ก็ถือว่ายังโอเคอยู่เนาะจ้ะ ยังเอาไปคั้นได้อยู่เนาะจ้ะ แต่มันก็มีอันที่ขึ้นมาใหม่เนาะพี่น้อง แต่เฮาก็จะบ่สนใจเนาะจ้ะ เฮาจะเอาแค่ลำที่มันแก่แล้วเนาะจ้ะ นี่ ส่วนลำที่มันอ่อนอยู่ เฮาก็จะไถถิ่มเลยเนาะพี่น้อง แต่ตอนนี้ก็ยังไถบ่ได้เนาะจ้ะ ยังเสียดายอ้อยอยู่เนาะ เดี๋ยวไว้เฮาตัดเอาลำที่มันแก่จัดๆ เบิดแล้ว เดี๋ยวเฮาก็จะให้รถไถเพิ่นมาไถกลบให้เนาะจ้ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศสวนอ้อยของเฮาเนาะพี่น้อง ไปจ้า เฮาจะต้องไปปลูกข้าวโพดต่อเนาะจ้า ไว้เจอกันคลิปใหม่เด้อจ้า สวัสดีจ้า